สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์มารีวิววันนี้นะครับครบเต็มอัลบั้มแล้วนะครับปากฮอนSTOMนะครับปากฮอนSTOMนะครับมีทั้งกระโถนนะครับแล้วก็ปากแตรนะครับปากแตรก็จะคือเป็นปากแบบยาวๆไม่มีกลวยตรงกลางนะครับกระโถนจะมีกลวยตรงกลางนะครับผมอันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมมีตั้งแต่ปากเล็กปากใหญ่นะครับมีสิบห้านิ้วแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วแล้วก็จะมีรายละเอียดเรื่องอ่าการใช้ตูดแบบไหนแบบไหนนะเดี๋ยวพามาดูนะครับผมก็จะเริ่มเลยดีเริ่มกระโถนเลยนะกระโถนยอดฮิตนะกระโถนยอดฮิตก็จะเป็นกระโถนยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับที่ตามเครื่องไฟหนังภาพยนตร์ใช้กันนะครับตัวนี้จะเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วคอสองนิ้วนะครับใส่ตูดเดียวนะครับสมัยนี้นะพัฒนาแล้วนะครับไม่มีแล้วครับสี่ตูดสามตูดสี่ตูดนะใส่ปากและตูดพอนะครับแล้วเป็นคอใหญ่สองนิ้วนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นSTOMนะรุ่นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะเป็นกระโถนนะครับผมกระโถนจะมีสองรุ่นจะมีรุ่นเล็กเป็นยี่สิบห้านิ้วเออสิบห้านิ้วนะครับนี่สิบห้านิ้ว นะฮะอ่าตัวเล็กเนี่ยก็ คอใหญ่เหมือนกันนะครับคอใหญ่เฮ้ยเดี๋ยวต้องแกะแกะแกะข้างหลังคอใหญ่ให้ดูหน่อยนะอ่าตัวเล็กอะนะครับผมปากเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งราคาปากเปล่าคร่าวๆเลยนะครับผมราคาอันนี้จะราคาหน้าร้านนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ อ่ามีมีมีค่าจัดส่งนะครับอ่าปากเล็กนะครับคอใหญ่นะครับผมปากละ สามพันห้าร้อย นะครับเป็นอลูมิเนียมหนาๆนะครับกลวยดำนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับกลวยสีดำโลโก้STOMเลยนะครับผมปากเล็ก สามพันห้าร้อย ปากใหญ่ สี่พันห้าร้อย อันนี้ราคายังไม่รวมค่าส่งนะครับราคายังไม่รวมค่าส่งอันนี้ต้องมารับที่หน้าร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยนะครับผมส่วนปากแตรจะมีตั้งแต่ปากสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วอ่าคอเดียวนะครับ สองพันแปดร้อย คอเดียวก็คือคอเล็กนะครับแต่ถ้าเอาคอเดียวคอใหญ่อยู่ที่ สามพัน นะครับเพราะว่าต้องเพิ่มแป้นนะฮะแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วจะมีคอเล็กสองตูดนะครับปากละ สามพัน แล้วก็คอใหญ่คอเดียวปากละ สามพันสองร้อย นะครับผมนะครับผมปากละ สามพัน กับ สามพันสองร้อย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูปากปากกระโถนก่อนว่าด้านหลังเป็นไงปากกระโถนจะมีกลวยอยู่ตรงกลางนะครับกลวยใหญ่ๆนะฮะอ่า สิบห้านิ้วนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว สี่พันห้าร้อย นี่แล้วแต่ลูกค้านะครับลูกค้าบางคนก็ชอบปากเล็กๆฟังในบ้านหรือว่าไฟบนรถนะส่วนปากใหญ่นี่ก็งานกลางแจ้งเลยนะครับผมเดี๋ยวพาดูด้านหลัง นี่ฮะคอใหญ่หมายถึงอะไรนะบางคนยังไม่เข้าใจคอใหญ่ก็คือนี่เลยนะเกลียวมันจะใหญ่นะครับแล้วก็ต้องใส่ตูดตูดใหญ่นะครับตูดใหญ่ตูดเดียวนะก็ตูดตอนเนี้ยของSTOMยังไม่ได้ออกรอนะครับเราก็จะรอรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับกำลังผลิตอยู่นะครับSTOMตอนนี้ก็ใส่ เอส เอ ไปก่อนนะครับผมปากเปล่า สี่พันห้าร้อย นะครับพร้อมดังก็อยู่ประมาณ หกพัน หรือ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผมต่อปากนะครับสำหรับยี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่อ่าสิบห้านิ้วเราก็นี่ครับ สิบห้านิ้วเราก็คอใหญ่นะครับตูดเดียวนะครับมีแท็บกด speakon ให้นะครับกดก็ได้ speakon ก็ให้เดินสายไว้ให้เรียบร้อยนะครับใครซื้อปากเปล่านะใส่ตูด เอส เอ คอสองนิ้วได้ทุกรุ่นเลยนะครับผมยี่สิบเอ็ดนิ้วก็เหมือนกันนะยี่สิบเอ็ดนิ้วก็มี speakon ให้เหมือนกันนะครับมีที่กดให้เรียบร้อยนะครับปากเปล่ามีพร้อมนะพร้อมดังก็ตูดคอใหญ่เนี่ยจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็บวกเอาไปนะครับถ้าเอาเอาไอ้ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย อ่าปาก สามพันห้าร้อย ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับถ้ายี่สิบเอ็ดนิ้วก็อยู่ประมาณ หกพัน แล้วก็เนี่ย อ่าปากแตรนะยี่สิบเอ็ดนิ้วจะมีสองรุ่นนะรุ่นคอใหญ่นะครับรุ่นคอใหญ่ สามพันสองร้อย นะครับแล้วก็จะมีรุ่นคอเล็ก คอเล็กอ่าคอเล็กใส่สองตูดได้เลยนะครับปากแตรจะอยู่ที่ สามพัน ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับแต่ถ้าเป็นปากแตรสิบห้า นิ้ว ก็จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ถ้าคอใหญ่ สามพัน นะฮะ นี่ปากแตรจะไม่มีสายต่อสายพ่วงนะครับปากแตรจะไปล้นๆเลยนะพี่ก็ต้องไปเอาไปเอาตูดไปใส่เอานะครับปากแตรก็มีสิบหกกับยี่สิบเอ็ดนะครับใส่ตูดเดียวนะครับสิบ สิบ สิบห้า นิ้วก็อยู่ สองพันห้าร้อย อ่า สองพันแปดร้อย นะฮะถ้าใส่คอใหญ่ก็อยู่ สองพันแปดร้อย นะครับตูดเดี๋ยวเรามารีวิวอีกทีวันนี้เรารีวิวแบบอ่าเต็มอัลบั้มฮอน STOM แบบนี้ให้ดูนะครับว่าร้านเรานี่มันประมาณนี้เลย STOM ก็เป็นภายใต้แบรนด์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮะร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเลยนะครับ STOM ก็แล้วแต่นะครับอย่างถ้าใช้ STOM STOM ตัวนี้ก็ปากหนึ่งนะครับถ้าใช้ตูดเล็กนะครับตูดละแปดร้อยนะครับ สองพันแปดร้อยบวกแปดร้อยก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทก็ได้ดังแล้วนะครับต่อหนึ่งปากนะครับสี่ปากก็หมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยครับหรือใครจะขยับขึ้นมายี่สิบเอ็ดก็ราคาห่างกันอยู่ สามสี่ร้อย นะครับก็อยู่ที่ราคาตูดด้วยเดี๋ยววันไหนผมจะมารีวิวให้ดูว่า อ่า ตูดเราใกล้จะออกแล้วนะครับตูด STOM ก็คร่าวๆประมาณนี้เลยสิบห้านิ้วเนี่ยลูกค้าถามมาเยอะ สามพันห้าร้อย นะครับผมยังไม่รวมค่าจัดส่งนะมารับหน้าร้านได้เลยคอใหญ่คอเดียวนะครับตูดก็ใส่ได้ตั้งแต่ สองร้อยถึงห้าร้อย วัตต์นะครับผม สองร้อยถึงห้าร้อย วัตต์ก็มาเอาที่ร้านจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับคอวันนี้นี่ครับ STOM ยี่สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยครับที่งานเครื่องไฟงานกระโถนอ่างานหนังนะครับเขาใช้กันเยอะๆก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับยี่สิบเอ็ด นิ้วคอใหญ่นะครับผมก็ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับปากอยู่ สี่พันห้าร้อย อ่าเห็นยังว่าตูดพอมันครอบแล้วเป็นแบบไหนเอ่ย อันนี้แบบใส่ตูดแล้วอันนี้แบบยังไม่ได้ใส่ตูดอันนี้แบบฝาครอบแล้วนี่ครับฝาครอบด้านหลังนะครับฝาครอบด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็ ไปเร็วนิดนึงก็ขอประทานอภัยนะครับก็ชอบแบบไหนก็ลองโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะฮอน STOM เรามี ให้เลือกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปากแตรปากแตรบางคนถามว่าเสียงมันต่างกันไหมปากแตรมันก็จะช่วงจะชักจะยาวกว่าแล้วส่งมาก็เสียงก็จะพุ่งกว่าแรงกว่านะครับแต่ว่าปากกระโถนเนี่ยก็จะแนวเปิดไฟเปิดเพลงเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับกระโถนมันก็จะอ่าเสียงมันออกมามันก็จะวิ่งมาผ่านกลวยก่อนแล้วค่อยสะท้อนกลับไปแล้วเสียงมันก็จะนุ่มลึกกว่านะครับผม แต่เสียงปากแตรก็จะบาดหูกว่าปากแตรก็เน้นไว้ส่งไกลหอกระจายข่าวนะก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วก็อยู่แค่สามพันสองเองนะครับตูดใหญ่นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วตูดเล็กอยู่ สามพัน นะครับแล้วก็อ่าสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้ว คอเล็กนะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อย คอใหญ่อยู่ที่ สามพัน นะครับตูดก็เลือกเอาเลยเริ่มตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปยัน สามพัน กว่าบาทนะครับไปยัน สองพัน กว่าบาทก็เลือกได้เนี่ย ตัวเล็กเนี่ยขายดีมากเพราะลูกค้าหากันเยอะนะครับเพราะลูกค้าบอกว่าอ่าบางคนก็ฟังในบ้านนะครับ อ่าฟังข้างๆบ้านนะครับอ่าต้องการพื้นที่เล็กๆนะครับสิบห้านิ้วเหมาะมากนะครับแต่ถ้ายี่สิบเอ็ดนิ้วใส่ตูดไปคนเดียวก็ยกก็จะตึงๆหน่อยแต่ก็ยังยกได้นะครับคนเดียวสบายๆนะครับผมก็ประมาณนี้ชอบแนวไหนก็กดติดตามร้านจุ๊บอินเตอร์เลยวันนี้เรามีมาให้เลือกหลากหลายมากมายนะครับสำหรับร้านจุ๊บอินเตอร์สำหรับฮอนนะครับเราจัดให้ครบทุกอย่างนะครับ ครบจบที่เดียวนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตาม channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ด้วยนะครับทาง YouTube ก็ผู้ติดตามประมาณเกือบเกือบหกหมื่นนะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook ก็อีก สี่หมื่น กว่าคนนะครับรวมสองที่ก็น่าจะประมาณแสนคนแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะ STOM Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์เรามีอะไรมา จัดจำหน่ายนะเดี๋ยววันนี้จะไปลงชุด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับสิบสองใบนะครับแล้วก็ horn เดี๋ยวเอา horn ไปลงไปชมเสียงฟังเสียงกันในคลิปต่อไปนะครับผมก็คลิปนี้ก็ง่ายๆเอามารีวิวให้ดูสวยๆมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับในร้านเรายังมีสต็อกอีกบานเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะเดี๋ยวบางคนบอกเอามาโชว์แค่นี้เองเหรออ๋อในร้านนะครับในร้านเราไม่ได้จำหน่ายแต่ STOM นะ เอส เอ นะดู เอส เอ นะ เอส เอ ข้างล่างข้างบนนี่ข้างหลังนะครับ เยอะแยะมากมายนะแล้วก็จะมี STOM เป็นสต็อก STOM ก็อยู่กองนู้นอีกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยใครสนใจปากฮอนนะครับทั้ง STOM และ เอส เอ เราจัดให้เต็มระบบนะครับทุกท่านนะครับผมก็ใคร มีจำนวนมาคุยกันนะครับอ่าสมมุติว่าภาพยนตร์นะครับข้างละโหลข้างละหกปากหรืออะไรเงี้ยเรามีจำนวนเรามาคุยกันอีกทีนะครับเพราะว่าอ่าแบรนด์เราก็สนับสนุนนะหน่วยฉายภาพยนตร์แล้วก็เครื่องไฟกระจายเสียงหลายๆเจ้านะครับก็มีอ่าจำนวนหลายๆปากเราก็ขอคุยกันได้นะครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ